สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลานะครับ พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดมานำเสนอนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับ อี พี นี้มีพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทมานำเสนอนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นพระดีชื่อดีน่าเก็บนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เป็นพระรุ่น พระผงนั่งพานแจกทานนะครับ พระผงนั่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 งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ รวยพันล้านนะครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ พร้อมกล่องเดิมครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ โดยทางวัดจัดสร้างโดยตรงเลยครับ โดยทางวัดจัดสร้างโดยตรงนะครับ นะครับ พระชุดนี้ก็จะทำให้พิจารณาค่อนข้างที่จะง่ายครับ เพราะพระมีโค้ดนะครับ เพราะพระพระพระท่านมีมีโค้ดนะครับ นี่ครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมครับ กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ณ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ พระจะมีโค้ดทุกองค์นะครับ พระจะมีโค้ดทุกองค์นะครับ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ อันนี้ สี่สี่ศูนย์ห้า สี่สี่ศูนย์ห้านะครับ ผมมีแบ่งอยู่ประมาณสักยี่สิบองค์นะครับ ผมมีแบ่งประมาณยี่สิบองค์นะครับ พระชุดนี้นะครับ นี่ครับ พระผงนั่งพานรวย พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับ ชื่อดีเลยครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสีดำสลับขาวครับ พระผงนั่งพานรวย นั่งพานแจกทานรวยพันล้าน พูดติดติดกันกัน พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับครับ จะมีเลขกำกับนะครับ จะมีเลขกำกับแล้วผมเอาสีขาวให้ดูนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนจะชอบเลยครับ นี่ครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดปีครับ รวยพันล้านครับ รุ่นรวยพันล้านนะครับ ชื่อดีมากครับ ชื่อดีมากครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขโค้ด อะไร ห้าหนึ่งศูนย์นะครับห้าหนึ่งศูนย์ครับ ผมมีแบ่งอยู่ยี่สิบองค์นะครับมีแบ่งอยู่ยี่สิบองค์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ทักทายกันมาได้นะครับศูนย์แปดสองนะครับศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์นะครับศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับ ประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับพระแท้ประกันให้ดูแลให้นะครับหลังการขายนะครับ พระผงแจกทานนะครับพระนั่งพานพระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับ ก็เป็นอีกรุ่นนึงที่น่าสะสมนะครับ พระชุดนี้ออกทางวัด ทางวัดโพศรีสะอาดโดยตรงเลยครับวัดหลวงพ่อหลวงปู่มหาศิลาโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ มีแบ่งอยู่ยี่สิบองค์นะครับผมมีแบ่งอยู่ยี่สิบองค์นะครับ มีแบ่งอยู่ประมาณยี่สิบองค์ครับทุกองค์มีโค้ดหมดนะครับทุกองค์มี มีโค้ดมีหมายเลข number ทุกองค์นะครับ มีโค้ดมีหมายเลข number ทุกทุกองค์นะครับ อันนี้ทำไมเล็กจัง อันนี้จะเป็นหนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะครับ องค์นี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะครับ พระผงนั่งพานแจกทานมีติดเกศาด้วยครับนี่ครับ ติดเกศาหลวงปู่นะครับ ใช่ใช่ด้วยครับติดเกศาหลวงปู่นะครับอันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็องค์นี้จะพิเศษกว่าใครครับผมเพิ่งเห็นนะครับเพิ่งสังเกตนะครับ เพิ่งสังเกตเพิ่งเห็นนะครับองค์นี้ผมมีอยู่นะครับคงจะผมคงจะไม่ได้ขายใครนะองค์นี้ คือจะเล็กกว่าผิดปกติเล็กกว่าบาทเลยครับเนี่ยเล็กกว่าบาทเลย นะครับเล็กผิดปกติเลยเนี่ย เล็กกว่าบาทเลย ผมจะต้องเก็บไว้ใช้เองครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับ แล้วก็มีเนื้อสีนี่นะครับสีเทานะครับ นี่ครับ อันนี้ติดจีวรนะครับติดจีวรครับอันนี้ครับ โอ้โหเลขสวยมากหนึ่งเก้าแปดแปด พระผง นั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับชื่อพระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ เท่าไหร่ดี หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ องค์ละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพระผงนั่งนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับมีหลายสีนะครับ มีหลายสีนะครับ มีหลายสีนะครับ พระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ดวงดียินดีให้บริการนะครับองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับมีแบ่งยี่สิบองค์นะครับช้าอดหมดสิทธิ์ครับผมมีแบ่งแค่ยี่สิบองค์เท่านั้นนะครับ พระมีโค้ดทุกองค์นะครับพระมีโค้ดทุกองค์นะครับมีแผ่น แผ่นทองแดงปิดแล้วก็มีโค้ดนะครับ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนี่ตามหน้าตักนี้เลยครับพระมีอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยครับ มีแบ่งอยู่ยี่สิบองค์นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ผมประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับสีดำก็มีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สนใจก็ศูนย์ แปด สองครับศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สองนะครับศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ดวงดียินดีให้บริการนะครับดวงดียินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ